คือแล้วมันจริงหรือเปล่าที่ทำไมผอ.สำนักพุทธท่านถึงออกมาสงสัยว่ามีผู้หญิงไปทำให้พระเปรียญธรรมเก้าประโยคต้องสึกแต่มุมนึงโทษผู้หญิงอย่างเดียวไม่ได้คุณผู้ชมว่าไหมคือมันก็ต้องโทษพระด้วยถูกไหมฮะคือของพันนี้มันปรบมือข้างเดียวไม่ดัง เขามีข้อมูลแล้วว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแล้วผมก็พยายามเข้าไปส่องโปรไฟล์ของน้องเขา น่าจะสามสิบกว่าแล้วมั้งคุณผู้ชมฮะ น่าจะสามสิบกว่าแล้ว แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เดินสายทำบุญเยอะมากแล้วไปตามวัดวัดเล็กวัดใหญ่เนี่ยเธอไปค่อนข้างจะเยอะ หูแล้วแล้วคอแห้ง เรื่องแบบนี้เห็นรูปแล้วแบบกลืนน้ำลายดังเอื้อกเนี่ยนะฮะ <laughs> ถึงว่าเจ้าคุณ <laughs> สิงกระจุยเลย ขนาดเราเห็นรูปเนี่ยคอแห้งเลยว่ากลืนน้ำลายดังเอื้อกผู้หญิงคนเนี้ย เออ คือชอบทำบุญมากเพราะในรูปภาพที่เราเห็นเนี่ยคือเราจะ search ชื่อเลย คือ Facebook เขาเนี่ยตั้งล็อกค่าเอาไว้เราก็พิมพ์ search ชื่อเลยว่า ชื่อเนี้ยมันขึ้นไหมปรากฏว่าเฮ้ยมันขึ้นอ่ะ ปับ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 แล้วจะเป็นวัดต่างๆที่ผู้หญิงคนนี้ไปทำบุญ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเขาผิดอะไรนะเอออันนี้ต้องบอกก่อนเพราะผมก็ไม่บอกท่านอยู่แล้วนะที่ดูกันอยู่ สามพันแปดร้อย เนี่ยนะ เราก็พูดไม่ได้ แล้วกลายว่าเฮ้ย ใช่เหรอวะบางทีดูรูปก็ยังนั่งคุยกับไอซ์เมื่อกี้ก่อนจะออกมาจากออฟฟิศ บอกไอซ์ ใช่เหรอวะ รู้สึกจะมีภาพหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะคือนอกจากภาพที่เพจอื่นเนี่ยวัดอื่นเขาลงขอบคุณสีกาคนนี้เนี่ยนะ หูแล้วแล้วคอแห้ง เรื่องแบบนี้เห็นรูปแล้วแบบกลืนน้ำลายดังเอื้อกเนี่ยนะฮะ <laughs> ถึงว่าเจ้าคุณ <laughs> สิงกระจุยเลย ขนาดเราเห็นรูปเนี่ยคอแห้งเลยว่ากลืนน้ำลายดังเอื้อกเนี่ยฮะส่วนแป๊บนึงนะขอกินน้ำก่อนนะ <laughs> ถึงว่าเจ้าคุณเจ้าคุณก็แบบ ไม่ไหวแล้วนี่ แล้วอะไรรู้ป่ะ ว่ามีบางภาพอ่ะมันมีบางภาพอันนี้อันนี้เล่านะแต่ไม่ให้ท่านดูนะแค่เล่าเพราะเดี๋ยวเราพยายามจะติดต่อเขาไปด้วยอันนี้เพื่อความเป็นธรรมกับเขานะเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะติดต่อ ว่าเกิดอะไรขึ้น คือแล้วมันจริงหรือเปล่าที่ทำไมผอ.สำนักพุทธท่านถึงออกมาสงสัยว่ามีผู้หญิงไปทำให้พระเปรียญธรรมเก้าประโยคต้องสึกแต่มุมนึงโทษผู้หญิงอย่างเดียวไม่ได้คุณผู้ชมว่าไหมคือมันก็ต้องโทษพระด้วยถูกไหมฮะคือของพันนี้มันปรบมือข้างเดียวไม่ดัง แต่ก็แปลกคือ ถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้นะที่ผมเห็นความเคลื่อนไหวเขา คำถามคือ คืออย่าหาว่าผมไปบูลลี่ท่านเจ้าคุณนะ เจ้าคุณก็ไม่ได้หล่อนะ คุณผู้ชมนึกออกป่ะคือด้วยความเคารพนี่ผมไม่ได้บูลลี่นะเจ้าคุณก็แก่แล้วนะ แล้วเจ้าคุณก็ไม่ได้หล่อนะ แล้วเจ้าคุณท่านก็แบบผมว่าสุขภาพแกก็ไม่น่าจะแข็งแรงอ่ะคุณผู้ชมฮะ อ่ะแต่คำถามคือ อะไรทำให้เจ้าคุณหวั่นไหว ถ้าไปฟังจากตำรวจบอกมีเรื่องวิดีโอคอลมีเรื่องคลิปเหมือนมีเสียงผู้หญิงอยู่ในนั้น แต่ถ้าไปถามทางสำนักพุทธสำนักพุทธบอกยังไม่ถึงขนาดนั้น คือยังไม่ถึงขั้นแบบต้องสึกคำถามคือถ้ายังไม่ถึงขั้นต้องสึกแล้วทำไมมันมีผู้หญิงอยู่ในเหตุการณ์เหมือนอยู่ในห้อง และทำไมถึงถ่ายภาพเหมือนกับถอดได้อ่ะนึกออกไหมคือตอนนี้สำนักพุทธกับตำรวจไม่ตรงกันแล้วเรื่องนี้คือไม่ตรงกันแล้ว แล้วไอ้ที่มันพีคที่สุดคือวันไปสึกตามข้อมูลที่นักข่าวไปเจ้าคุณสึกโดยมี สำนักพุทธตามไปด้วยแล้วไปหาซื้อผ้าขาวให้ ไม่ของแย้มน่าจะหนักกว่าอันนี้ถ้าพูดกันจริงคือของแย้มหนักกว่า คุณแป๊บนะ ท่านสงสัยไหม นี่ไม่ได้บูลลี่นะเจ้าคุณก็ไม่ได้หล่อ เจ้าคุณก็อายุเยอะ อ่ะพูดง่ายๆภาษาอ่ะผมก็แก่เนาะเออเจ้าคุณท่านก็แก่ คำถามคือแล้วแล้วเจ้าคุณไปหวั่นไหวอะไร แต่มันมีบางรูปที่เวลา search ขึ้นมา โอ้โห คือก็ไม่ผิดอะนะที่ผู้หญิงชอบทำบุญจะแต่งตัวแบบเซ็กซี่ คือมีบางรูปที่ไปเห็นน่ะโอ้โหนี่ก็แบบเซ็กซี่เลยคุณผู้ชมฮะ สวยไหมเหรอ เออมันแหมมันก็ตอบยากอะเนาะ คือคือตอนแรกผมก็จินตนาการไว้ตามที่น้องที่เขาขับรถตู้อะที่เขาบอกว่าเป็นหญิงผมยาวขาวสวย แต่ถ้าดูจากในรูปก็ถือว่าคือผมไม่รู้อายุเขาเท่าไหร่นะ น่าจะสามสิบหรือสี่สิบไม่แน่ใจแต่ก็โอเคอะก็ดูดีคุณผู้ชมฮะ แต่วันนี้ Facebook เขาตั้งค่าล็อกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่แน่ใจว่าคือเขาล็อกมานานแล้วหรือเขาเพิ่งล็อกเพราะมีกระแสเจ้าคุณอาจ เรื่องของกรรมกรรมยังไงฮะกรรมรอหันหรือกรรมมอม้าเอ้ยกรรมรอหันหรือกอสะอำกรรม คือ คือเราอะไปดูรูปแล้วเราก็รู้สึกว่า เออมีรูปเซ็กซี่จริงว่ะ <laughs> คือคือผู้หญิงคนเนี้ย เขาจะแต่งแบบเซ็กซี่หน่อยอันนี้พูดได้ป่ะคำว่าเซ็กซี่เดี๋ยวมันจะดีดอีกป่ะเนี่ย ฮะอันนี้ก็คงโอ้ยพี่บอลเชิญยิ้มเหรอครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้ยพี่บอลไม่ไปแสดงไหนหรอคืนนี้ สวัสดีครับพี่นี่บางคืนดูพี่ไลฟ์บางทีดูบางคืนดูพี่นั่งร้องเพลงอยู่นะเออผมก็ไถอวตารผมเข้าไปดูนะพี่บอลเชิญยิ้มสวัสดีครับนี่บางคืนผมไถอวตารผมเข้าไปดูอยู่นะ แล้วกลับมาใหม่เรื่องผู้หญิงคนนี้ คือตอนแรกอะ ถามแหล่งข่าว แหล่งข่าวก็บอกว่าคนนี้แหละ แล้วผมยังแปลกใจเห็นบอกว่ามีทนายเป็นคนให้ข้อมูลเรื่องผู้หญิงคนนี้ หรือจะมีพระซึ่ง ตกเป็นเหยื่ออีกหรือเปล่าแล้วฟ้องผู้หญิงคนนี้หรือไม่ คือเรื่องนี้เราแค่ดูหน้าขออนุญาตที่เล็งๆแม่นะกลัวเดี๋ยวภาพมันดีดขึ้นมาบนจอเดี๋ยวท่านจะเห็นไม่ได้เลยหลังๆโซเชียลนี่น่ากลัวมากพูดอะไรไปหลังๆต้องระวังนะไม่งั้น คือเขาจะเป็นคนที่ชอบแวะไปวัดต่างๆแล้ววัดต่างๆเนี่ยก็มักจะลงรูปเธอเป็นการขอบคุณ แล้วเธอก็จะชอบให้ทุนทรัพย์เด็กนักเรียนให้ทุนทรัพย์เด็กนักเรียน พรุ่งนี้ก็พยายามจะติดต่อผู้หญิงคนนี้ให้ได้คุณผู้ชมฮะว่า มันเกิดอะไรขึ้น แล้วคำถามที่ผมว่าผมกับท่านก็อยากรู้เหมือนกันคือตอนนี้เจ้าคุณอาจไปอยู่ไหนเจ้าคุณอาจไปอยู่ไหน แล้ววันนั้นเธอพาเจ้าคุณอาจเนี่ย ไปที่ลาวเพื่ออะไรก่อนเจ้าคุณอาจจะต้องกลับมาจากลาวเพื่อรีบมาสึกแล้วก็หายตัวไปเนี่ยนะฮะ คือวันนี้พอเริ่มได้เค้าลางของเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เริ่มที่จะรู้ว่าอ๋อ ก็สวยอยู่นะหน้าตาก็ดีอยู่นะเออแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเจ้าคุณท่านด้วยนะเพราะวันนี้ทางพี่อ่ะพี่ของเจ้าคุณน่ะก็ให้ข้อมูลมาบอกว่าเจ้าคุณเองเนี่ยน่าจะโดนแกล้ง เขายังมั่นใจว่าเจ้าคุณน่ะไม่มีทางจะหวั่นไหวเพราะผู้หญิงเพราะถ้าเจ้าคุณจะหวั่นไหวเนี่ยเจ้าคุณหวั่นไหวมาตั้งนานแล้วเพราะเจ้าคุณเองเนี่ยก็มีชื่อเสียงแล้วก็เจ้าคุณเองเนี่ยก็เติบโตในวงการสงฆ์อ่ะมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเพราะฉะนั้นถ้าจะหวั่นไหวมันควรจะหวั่นไหวไปตั้งนานแล้วอยู่ๆมันมีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็เลยสงสัยว่ามันมีการแกล้งและอย่างหนึ่งคือมันก็ยังไม่มีหมายจับอะไรท่านเจ้าคุณมันมีแค่เป็นการสอบแล้ววันนี้ที่ตำรวจเองเนี่ยกำลังพูดอยู่ก็คือตำรวจบอกว่าอยากให้ผู้หญิงคนนี้มาให้ข้อมูล แล้วถ้าถามคุณผู้ชมท่านคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะมาให้ข้อมูลท่านไหม <laughs> สำนักพุทธบอกว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้พระเปรียญธรรมเก้าประโยคต้องสึกไปสองรูป แล้วตำรวจก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะมีส่วนที่ทำให้เจ้าคุณอาจต้องสึก แล้วอยากจะเชิญผู้หญิงคนนี้มาให้ข้อมูล เป็นท่านท่านเป็นผู้หญิง <laughs> ท่านจะมาไหมล่ะฮะ คือผมว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะไม่มีทางมาถ้าไม่มีหมายเรียก คือเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ตำรวจสอบสวนกลางจะออกหมายเรียกผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าแล้วถ้าออกหมายเรียกแล้วเจ้าคุณผิดอะไรอ่ะถูกไหมฮะคือถ้าเขาผิดเพราะเขาเสพเมถุน เขาก็สึกอ่ะเขาสึกไปแล้ว แต่ไอ้เรื่องเงินเรื่องยักยอกเรื่องถ่ายเทเงินคือตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะฮะ ก็ยังไม่เจอแล้วอย่างไวยาวัจกรก็คืออาจารย์ธงทองจันทรางศุซึ่งท่านก็เป็นผู้ใหญ่ท่านก็ยืนว่าบัญชีวัดเนี่ยมันตรวจสอบได้หมด ก็เลยอาจจะยังแตกต่างจากทิดแย้มซึ่งของทิดแย้มเนี่ยมีไปเกี่ยวกับ น้องเกณฑ์มีไปเกี่ยวกับพวกเว็บอย่างที่คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมเออ ก็เนี่ยแหละเล่าให้ฟังว่า เขามีข้อมูลแล้วว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร และผมก็พยายามเข้าไปส่องโปรไฟล์ของน้องเขา น่าจะสามสิบกว่าแล้วมั้งคุณผู้ชมฮะ น่าจะสามสิบกว่าแล้ว แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เดินสายทำบุญเยอะมาก แล้วไปตามวัดวัดเล็กวัดใหญ่เนี่ยเธอไปค่อนข้างจะเยอะ ไม่ตามล่าพระยังไม่ผิดเนี่ยจะไปล่าอะไรเขาล่ะ เนี่ยฮะ แค่อยากรู้ว่าทำไมรีบสึก แล้วครอบครัวเขาบอกว่าพระกำลังโดนแกล้ง เนี่ยฮะ